เราว่าอะไรสำคัญกว่า อ่า ระหว่าง IQ กับ EQ จริงๆมันมีหลาย Q นะ สมัยก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่ไม่รู้จักเรื่องนี้พวกนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยมากเลย เป็นปมด้อยเลยเรียนไม่เก่งอ่านหนังสือไม่ออกเรียนได้ที่โหล่ตลอด แล้วก็มีความเชื่อว่าโตมาไม่น่าประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่เด็กนะครับแล้วคุณครูผมนะจะชี้หน้าผมนะเด็กคนเนี้ยไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตแม้แต่พ่อผม แม้แต่แม่ผมนะพ่อผมนี่คือด่าผมทุกวันนะครับกูต้องขายวัวส่งควายอย่างมึงเรียนจริงๆคำนี้ติดหูตลอดทุกวันทุกวัน ทุกวันนี้นั่งแซวกับพ่อนะ เดี๋ยวนี้ควายเดี๋ยวนี้ควายตัวนี้มาขนาดนี้แล้วนะ อ่าคือจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคนที่มี IQ สูงอะนะครับสำเร็จจริงครับแต่พอผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็มีคนมาวิจัยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ IQ ครับฉลาดอย่างเดียวเป็นไงทำอะไรไม่ได้ครับถ้าเจอแรงกดดัน ถ้าเจอปัญหาถ้าเจอ สิ่งที่เราไม่คาดฝันนะครับมันอยู่ที่เราอะ คุมตัวเองได้หรือเปล่า